มีคนช้าหนึ่งคน จะ pressure เธอ มีคนช้าหนึ่งคน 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 Finally พี่ไอก็เสร็จสักที ช้าสุดในบ้าน
เมามอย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  คุณนายประดิบ Channel
ร้อน วันนี้อากาศดีมาก ตอนนี้นะคะ เป็นวันหยุด Golden Week เราก็หากิจกรรมทำกันกับลูกผัวนะคะ เป็นกิจกรรมที่พี่ไอคิดขึ้นมา แล้วเราก็เห็นดีเห็นงามด้วย นั่นก็คือการนั่งรถไฟทอยลูกเต๋า <laughs> แล้วเมื่อวานหาลูกเต๋าไม่เจอก็เลยใช้วิธีโหลดแอปลูกเต๋ามา ก็คือกำลังไปขึ้นรถไฟจากสถานีที่ใกล้บ้านเรานะคะ แล้วเราก็จะใช้วิธีการซื้อตั๋วรถไฟแบบรายวัน จากนั้นเราก็จะทอยลูกเต๋านะคะ แล้วก็ให้เลือกว่าจะไปซ้ายหรือขวา แล้วก็ทอยลูกเต๋าว่ามันมีลูกเต๋าเท่าไหร่ แล้วเราก็จะนั่งรถไฟไปตามจำนวนสถานีที่เราทอยลูกเต๋าได้ ซึ่งเราจะนั่งรถ local เท่านั้นนะคะ เราจะไม่นั่งรถที่เป็นรถด่วนไม่งั้นมันจะไกลเกินไป เริ่มต้นด้วยการไปซื้อตั๋วขั้นแรกของเรานะคะ ก็คือจะไปซื้อตั๋วรายวันนะคะ วันนี้เราใช้บริการของรถไฟสาย เค คิว ซึ่งตั๋วรถไฟเนี่ย มันจะซื้อรายวันได้จะต้องเป็นบัตรพาสโมเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเราอะไม่มีเว้ย เรามีบัตรซุยกะ เราก็เลยจะต้องไปซื้อบัตรพาสโม สรุปว่า สรุปว่าซื้อที่ตู้ไม่ได้นะคะ ไอ้บัตรอันนี้ ก็คือว่าถ้าเราไม่มีบัตรพาสโมเนี่ยมันไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาซื้อบัตรพาสโมก่อนเลย นี่ได้มาแล้วบัตรพาสโมนะคะ ซื้อมาก็คือ เอ่อ ห้าร้อยเยนจะอยู่ในนี้ แล้วก็จะมีค่ามัดจำด้วยนะคะ ก็เลยเป็น หนึ่งพัน เยน หลังจากนั้นเราก็เอานี้ค่ะ ไปที่เจ้าหน้าที่ เพราะว่าซื้อแบบ one day pass มันจะซื้อเองไม่ได้ต้องไปที่เจ้าหน้าที่
カードがこちらですね。じゃあちょっとお預かりします。
ได้แล้ว หนึ่งวัน free pass
ま、
อ่า
マークついてる方は、左というか、上りか下りかってことね。
คุณ
マークがついてる方が下り。
ถ้ามี mark ไปมิโอละโนโฮเนี่ยให้หยิบ
ない。あ、上りだ。
ない<laughs> ไปโยโกฮาม่า <laughs> ไปโยโกฮาม่า เดี๋ยวให้ป้าป่าเป็นคนทำก่อน ให้ทัชจิ
いち
อิจิ
んこれね、ね、ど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 うする
อิจิเลยอ่ะ
あ、タッチ、タッチするとこうなるんだ。ああ、なるほど。
そうそうそう
じゃあいい。
หนึ่งนะคะ เราไปโนเคนไดกัน กฎกติกาของเราวันนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ หนึ่งก็คือว่าเวลาที่เราไปถึงสถานีเนี่ย เราจะต้องจับฉลากจับตะเกียบของเราเมื่อกี้นี้ แล้วก็เลือกว่าจะไปทางซ้ายหรือจะไปทางขวาก่อนแล้วหนึ่ง จากนั้นเราก็จะทอยลูกเต๋านะคะ แล้วก็นั่งรถไฟสาย local ไปตามจำนวนสถานีที่เราทอยลูกเต๋าได้ แล้วก็ mission อีกอันหนึ่งก็คือหาโคเอ็นก็คือหาสวนสาธารณะที่อยู่ตรงสถานีรถไฟที่เราไปโดยไม่ใช้ Google Map นะคะ ใช้แผนที่แถวนั้นได้แต่ห้ามใช้ Google Map แล้วก็เราจะมี mission ของเราแต่ละคนสี่คนนะคะว่าใครจะไปทำอะไรบ้าง อย่างของเราเนี่ยเราอยากไปกินเค้ก หาร้านเค้กที่มันเป็นของ local แล้วก็จะมีของพี่ไอทำอะไรนะ ถ่ายรูป ถ่ายรูปคุริคุระคุริคุระก็ของพี่ดอกเข็มนะคะ ก็จะเป็นขากลับเนี่ยเขาจะหาร้านที่ซื้อปลาซาชิมิตอนกลับ ส่วนน้องกาย น้องกายทำอะไรนะ
本屋さん行く。
ซื้อหนังสือคุณภาษาไทยสิ
ซื้อหนังสือ
ซื้อหนังสือหนังสืออะไรหนังสือการ์ตูน
え、なんだろう。面白そうなやつあったら買う。
มีอีกเหรอ
あと、ちょっとだけクレーンゲームとかする。
ไปค่ะ แรกสถานีเดียว โนเคนได ใกล้จัดอยู่ใกล้บ้านเรามาก แน่นอนสถานีเดียว เราโดนจำกัดด้วยการไม่ให้ใช้ Google Map ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้
ここか、ここか。
じゃあここに行く。ここに行く。คือถ้าใช้ Google Map มันก็จะง่ายไง เราก็จะแบบแค่เดินตาม Google Map ไปใช่ปะแต่พอเราไม่ใช้ Google Map ปุ๊บทุกอย่างจะดูแบบ ต้อง ต้องหาแผนที่ ซึ่งก็ดีนะที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีแผนที่ให้ตรงสถานีรถไฟค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรูปกับป้ายโคเอ็นก็คือโคเอ็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ แปลว่าสวนสาธารณะ จะบอกว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีสวนสาธารณะเยอะมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นกฎหมายเนาะว่าพื้นที่นี้มีจำนวนประชากรเท่านี้จะต้องมีสวนสาธารณะขนาดเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการหาสวนสาธารณะก็ไม่ใช่เรื่องยากสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น <laughs> เจอแล้วโคเอ็นแรกของเรา น่ารักอ่ะ <laughs> ほらこの公園ถ่ายรูปกับอันนี้ เมื่อกี้เราถ่ายรูปกันไปแล้วนะคะหนึ่งรูป ด้วยความที่มันใกล้มาก เพราะฉะนั้นกลับไปที่สถานี เพราะว่า mission complete แล้วหนึ่ง เดี๋ยวต่อไปใครจะเป็นคนจิ้ม dice ไซโคโร
次
僕
次誰
次ママ。
僕ดิก
あ、僕
僕やる。
จะน้องกายบอก เดี๋ยวน้องกายจะเอา
出目ろくだ。マークがついてる方は下り。
下り。
はい
あ、下りだ。 <laughs>
下りだ。
さあ行きます。
はい
うん。
はい。
じゃあよん、ろく。
ろく。
ろく。
おお。
ウェイ。で、いち、に、さん、し、ご、ろく。ヘミ。行ったことない。เอ๊ะกินเล็กนิดเดียวเองอะถึงแล้วค่ะ โคเอ็น ส่วน จะทำไมเราเจอแต่อันเล็กๆอะเดินกลับมาแล้วถึงสถานีรถไฟ
公園めっちゃちっちゃかったよね。
ฮะ
公園、
โคเอ็นเล็ก
公園、車ごだいくらいの大きさだったよ。
โคเอ็นเล็กมาก
い、あ、ろくだいか。いち、に、さん、し、ご、ろく。
อะมาร์คสุดเตเลโฮกะ
上り下り。
上り。
上り。
さあ、それ。
さあ。じゃん、上りです。あ、また登るんだ。
上りです。
また、また帰るのか。
はい。
登っちまう。
登っちまうのか。
はい、サイコロ。よん。
よん。
よん。
<laughs>
いち、に、さん、よん、金沢八景。
よかったね、ごじゃなくて。
ยังไปไม่ไหนไกลเลยค่ะทุกคน แต่เรามีกฎเอาไว้ว่า ถ้าซ้ำที่เดิมเราจะไม่ไปซ้ำที่เดิม ถึงแล้วพักเกใกล้บ้านฉันโก本当だ。ここか。ここ近い？写真撮って、これ。เจอร้านเขียนว่า อะไรอ่ะ
อะไร อะไร
อะไรอ่ะผัวเจอร้านราเมงแล้วหนึ่ง น่ากินอยู่นะเนี่ยโอ้ป้าป๋าこっちから通るよ。いける、いける、いける。เจอแล้ว
広いんだ。
<laughs> เหมือนจะใหญ่ที่สุด <laughs> ตั้งแต่เดินมา <laughs> เป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดแล้ว เออ พักก่อน ダイスね。
うん。
なんかสองอันもできるよ。二つ。
ああ、そうだ。
うん。
あれない。
それもありかもね。
うん、二つです。うん。
二つにする？
二つ、二つありだ。
二つでに出たらどうすんの？
じゅうにとかなっちゃうとちょっと <laughs> それはそれできついけど。
これね。
すごい。
二個いできるの。ここ二個。で、二個したら、こうなの。
うん、
おー、いいね。
ど
いいんじゃない？
増える増える。
よし。
う？はい、まず、ママはね、横浜じゃなくて横須賀の方行きたいな。
ついてた。
マークがついてないは横須賀。ついてない方が
うん。
横須賀。ついてない方。
え
上りでーす。はい。
ー、だからなんか嫌だ。
はい、横浜行こ
はい、横浜方面で。
え、だから嫌だって言ったのに。
う。横浜方面。じゃあ、
でれれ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 れん。なな。
るるるるる
<laughs> 結構いくな。
なな。
えー、か、
なな。
帰るとき大変だ。
ななか。
どこ？そうね。
あ、じゃあぴったりじゃん。
で、そこで、ラーメン食べよう。ラーメン食べたい。
でもありそうだ。
<laughs> な。เดี๋ยวครั้งต่อไปนะคะ เราจะให้พี่ดาวเข็มเป็นคนเลือก แล้วเราก็จะให้พี่ดาวเข็มเลือกว่าจะเข้าเมืองหรือจะออกนอกเมือง หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทอยลูกเต๋าอย่างเดียวแหละ ก็คือไม่ไม่ให้เลือกแหละว่าจะเป็นว่าจะเข้าเมืองหรือนอกเมือง เพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้มันก็จะแบบไปกลับไปกลับมันก็จะได้พื้นที่ที่เราจะไปอยู่แค่ใกล้ๆไงคะไม่ได้แบบไปไหนไกลไปกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นเราก็จะเปลี่ยนกฎตรงนี้นิดนึงแล้วก็เราจะเพิ่มลูกเต๋าจากตอนแรกที่ทอยแค่ลูกเดียวเราจะเพิ่มเป็นสองลูกจ้ะ Let's go กินข้าวก่อนหิวละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดกูเมียวจินะกูเมียวจิตอนนี้เราก็มาถึงสถานีกูเมียวจิแล้วกูเมียวจิดูท่าเดินกันเลยไหวไหมยาย
ไม่ไหว
<laughs> สถานีใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
อยากกินราเมงใช่ไหม
หืม แม่อยากกินราเมงนะพี่ไออยากกินอะไรอ่ะ
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
そうね。
โอ้โหโอราเมงโด入る
まあまあ、ここはいいって言ってなかった。
うん、いいんだよ。
うん。
ของเรามาแล้วดูนะเยอะ
じゃあ
กลิ่นปูมากอืม ใหญ่มาก
え、伸ばせるの
อิ่มแล้วนะคะสำหรับราเมง จะบอกว่าหมูที่มันอยู่ข้างในอ่ะมันแบบว่าเป็นเหมือนแฮมเลยอ่ะเหมือนนามาแฮมอ่ะ เออนิ่มแล้วก็เขาสไลด์มาบางๆก็อร่อยดีนะ ซุปของเราอ่ะข้นมากข้นแบบคลักแล้วที่แบบทีเด็ดก็คืออะไรรู้ป่ะ ไข่เว้ยไข่ราเมงคือจูวี ฮะ
ここ全部公園。
え、めっちゃいいじゃん。
全部公園
うん。
行こう行こう。
公園でしょ。公園。
公園ここ公園
うん。
やば、でかっ。
行こう行こう。
สรุปว่าโคเอ็นอยู่ใกล้สถานีมาก ข้างบนนั้นก็เป็นสวนแล้วเหรอ <laughs>
登れない。
มูรีมูรี
無理って言ったら無理だよ。
มือ <laughs> ตีกันแล้วหนึ่ง จริงๆมันเป็นสวนที่ใหญ่มากนะ แต่ว่า คง ไม่เดินเยอะ เหนื่อย <laughs> ไปทางชินากาวะ <coughs> で、これからずっと品川の方だよ。
帰る。
うん。さあ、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 さあ。え、え、え。
うわ、キモ。
ピン。
はち。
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 <laughs>
多くないっすか？
はち
はち。
ええー。
と、プラスミッションは
あ
ミッションは
ミッションパパの
えっと、ピアイとリクンとママ。
本屋、本屋でしょ。
本屋。
本屋下にあった。
เริ่ม mission แรกของน้องกายก่อน เพราะเราเจอแล้วนั่นก็คือร้านหนังสือที่เป็นร้านแบบ local ไม่ใช่อยู่ในห้างนะคะ ซึ่งเจอแล้วอยู่ติดสถานีรถไฟเลย จัง local ไหมล่ะ super local ถึง เคคิวฮิกาชิคานากาวะ
公園は、今ここじゃん。で、ここ東神奈川駅でしょ、前が。
อืม อืมฮึ 公園
ここに公園が。
あそこじゃない？มีเนาะใกล้ๆสถานีอาจจะมี จะมีอยู่อันหนึ่งอะเนาะโอ้ยอันนี้อันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยวันนี้ห้าไหม
はあ、かな。
ห้าแล้วนะเดี๋ยวเราจะตัดสินใจกันต่อจากนี้เลยนะ เป็นตาของน้องกาย
まだにじゅう
อืม
は
จิวอิจิ
じゅういちなんだけど。
じゃあイオン行こう。プリカ撮りましょう。เพราะว่าเราจะมาถ่ายรูปสติกเกอร์กันเว้ย ก็เลยต้องเข้าห้าง ถ้าไม่เข้าห้างคิดว่าน่าจะหายาก สถานีต่อไปก็คือเดี๋ยวไปอีกไปอีกสิบเอ็ดสถานีจากตรงนี้ ยังไม่รู้ว่าสถานีอะไรเดี๋ยวไปนับตรงนู้น แล้วก็เนื่องจากมันสามโมงกว่าแล้วนะ จะสี่โมงแล้วเราก็เลยสถานีนี้ แล้วก็หาเค้กของเรานะคะ แล้วก็ซื้อซาชิมิของพี่ดอกเข็มก็ถือว่า mission complete แล้วเราก็สามารถกลับบ้านกันได้ ตอนไปเราจะไปรถ local นะคะ แต่ว่าขากลับเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะกลับรถด่วนนั่นแหละ แล้วก็หมดวันนี้เหนื่อย เหนื่อยไหม ข้างหลังของเรานั่นเป็น เจ อาร์ นะ แล้วมันก็จะมีทางเชื่อมแบบนี้เว้ย แล้วเขาอะก็เชื่อมให้มันไปเจอกับรถไฟสาย เค คิว เชื่อมกันหมดเลย เวลาเดินก็ง่ายสะดวกสะดวก ไอ้พวกแมนชั่นพวกนี้ก็สบายเลยนะ อยู่ใกล้สถานี แพงมากแน่เลย อืม
いち、に、さん、し、ご、ろく、なな、はち、きゅう、じゅう、じゅういち、雑式。
知らなสถานีโซชินี่ก็สามโมงครึ่งละจะสี่โมงนี่ก็กี่โมงแล้วสามโมงสี่สิบแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเสร็จจากที่เนี่ยกว่าจะเสร็จมันก็สี่โมงกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะปิดภารกิจนี้ด้วยการกินเค้กแล้วก็ซื้อปลาดิบ แล้วก็กลับบ้าน เพราะว่าไปต่อไม่ไหวแล้ว เหนื่อย
頑張ってください。
หืม
違う。
違う
バスがね、今練習っていうか、
練習
あの、教えてもらってる。
教習中。
อ๋อเนี่ยเหรอすごいいい匂い。照り焼きすごいいい匂い。めっちゃ人多い。คนเยอะมากอ่ะอ่าหอมอ่ะあー食べたい。すげえ。じゃあ、ケーキ買って、
あれ買って、焼き鳥買って、
焼き鳥買って。
買って、
僕はたい焼き買う。はい。
เจอร้านอะไรนะ ไทยากิ
たい焼き。
เจอร้านไทยากิ มีครีมด้วยอ่ะ ครีมก็น่ากิน
あの、クリームのたい焼き一つ。
อ๋อはい
できるのやつ。
うん。
どうอร่อยไหมจ๊ะ
じゃあケーキ買って帰ろう。
นี่ของเรา
え
อาจิ
すげえジューシー。
パパにも食わせてあげない。
あ、もう食べて。
อร่อย
今回こっち食べてみる。
ร้อน
おいしい。
อืมโอเคเนี่ยนี่ร้านเค้ก
ジュンジュンだ。
แต่ก่อนจะไปร้านเค้กเราต้องกินไก่ก่อน เนื่องจากเราหาปลาไม่ได้แล้ว เราจะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้แทนโดคนละโยดูกว่าหัง
うん。かなとメンチカツとかね、したいけど。
ซื้อแล้วそれで公園 mission สุดท้ายของเราวันนี้ก็คือ หา สวน <laughs> หาสวนสาธารณะอีกอันหนึ่งอันสุดท้ายละ ถ้าเจออันนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้ว หมดไปอีกหนึ่งวัน ที่แสนสนุกและแสนปวดขา จบแล้ว หกอัน วันนี้ไปหก หกโคเอ็นติยุเราไปมาหกสถานีไอ้ปะปะว่า どうですか今日は
え今日はろっこか。
うん
あ、でも、じゅうじ過ぎからだもんね。じゅうじ過ぎから。でもろくじかんか。いちじかんにいっこ。
うんうん
うーん。あ、でもそんなもんかな。うん。
うんうん
足は疲れました。
เหนื่อยเนาะปวดขาอยู่นะ
うん。これか。じいちゃん。
จีจัง
<laughs>
一日楽しいね。
そうだね。いっぱいあそ、あれ、歩いたね。
นะเอลินาさん
運動、運動になりました。
運動になりました。エリナさん。
<laughs>
最高。
最高だ。あなたが企画したんでしょ？
そうだよ。พี่ไอเป็นคนคิดนะ
うん。
พี่ไอเป็นคนคิดนะเกมมันเนี่ย
うん。
โด
เหนื่อย
<laughs> คิด คิดว่าไม่เหนื่อยขนาดนี้
だって公園に行くなんて聞いてないもん。
<laughs> でも楽しいでしょ。
うーん。
公園でもどこも近かったじゃん、すごい。
だってเนาะใกล้นะ
うん。
すぐだよเดินห้านาทีกูเลยแล้วก็ถึงแล้วนะได้แต่เอาอีกไหม
無理。
あ、違う違う違う。またやるかい？
またやるかい
一人で行く。
なんで
一人だったら
อืม
勝手にどこでも行けるし。
漫画。<laughs> 飛行機がでかい。
อยากไปคนเดียวจะได้เปลี่ยนกฎได้เรื่อยๆใช่ไหมรูลเปลี่ยนได้ใช่ไหมไอ้นี่ก็今日はどうでしたか
うん。疲れた。
<laughs> สนุกไหมอ่ะ
楽しいは楽しい。
อืม
疲れた。
<laughs> でもほらさ、家族の時間一緒にじゃん。
そうそう。
でしょう。สำหรับคุณแม่นะคะ สนุกแต่ว่าเหนื่อยเหนื่อยจริง <laughs> เหนื่อยจริงแบบเดิน
本当に近いな。
เดินเยอะมากวันนี้เดินเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูดิ วันนี้เราเดินเท่าไหร่นะ
にせんきゅうひゃく。
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสองเก้าวันนี้นะคะ คือถามว่าสนุกไหมสนุกแหละเออเราก็แบบได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันกับลูกกับสามีอะไรเงี้ยออกไปนู่นไปนี่ด้วยกันปกติก็จะแบบอยู่แต่บ้านอย่างเงี้ยเนาะพอได้ออกไปด้วยกันมันก็สนุกดีแล้วก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ถ้าใครอยากจะเลียนแบบก็เชิญนะคะ
家の中で。
แต่บอกเลยว่าเสบียงต้องพร้อมต้องรองเท้าผ้าใบเท่านั้น <laughs> เพราะว่าเดินเยอะ
帰ってきて。
เหนื่อยจริงอะไรจริง แล้วก็อย่างที่พี่ไอบอกนะคะ ถ้าไปคนเดียวก็จะสามารถเปลี่ยนกฎไปได้ตามที่ตัวเองต้องการ แต่ว่าเวลาไปกับพ่อแม่นะคะ แม่ก็จะแบบว่าไม่ยอมนะคะ <laughs> ไปโคเองก็คือต้องไปโคเอง <laughs> นั่นเองไปแล้วบ๊ายบายนะคะ เมาท์มอยเมาท์มอยเมาท์มอยมอยอย่าลืมว่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยบ๊ายบายบ๊ายบาย
バイバーイ。
โทรคุสเต
登録して。
อืม กด subscribe แม่แม่ด้วยนะ บอกเลย
กด subscribe เมเมด้วยนะ
นะครับ
นะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย